สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เข้าสู่ชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสี ซึ่งภาพและผลงานที่เราจะวาดในสัปดาห์นี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆนะคะ วาดคัพเค้กค่ะ เป็นขนมหวานที่ทั้งคุณครูและก็เด็กๆต้องชื่นชอบแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งคัพเค้กนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติใช่ไหมคะ วันนี้ครูเหมยก็จะพาเด็กๆไปวาดภาพกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการวาดคัพเค้กก็ง่ายๆนะคะเด็กๆ ครูเหมยก็จะมีรูปร่างให้กับเด็กๆไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาวาดให้เขากลายเป็นคัพเค้กกันค่ะ โดยครูเหมยจะใช้เส้นฟันปลานะคะ หรือเส้นซิกแซกนะคะ วาดในส่วนของในส่วนของถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเส้นฟันปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตกแต่งถ้วยกระดาษของเราค่ะ ครูเหมยจะใช้เส้นตรงนะคะ ในการลากจากมุม ที่หยักนะคะลงมาถึงเส้นตรงที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตกแต่งใบหน้าของเค้กของเรานะคะ ครูเหมยจะใช้เส้นอิสระค่ะ ตกแต่งแล้วก็จะใช้ เส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นปะนะคะ ในการตกแต่งใบหน้าเค้กเด็กๆก็สามารถใช้รูปทรงหรือเส้นในการตกแต่งได้นะคะ ตกแต่งตามจินตนาการเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูผลงานที่เสร็จสมบูรณ์กันค่ะ อันนี้ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ของคุณครูเหมย เด็กๆก็สามารถเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการเลย เด็กๆคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาด ไม่ทันนะคะ ครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพระบายสีไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนที่วาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืม ส่งผลงานมาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ